สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อ้าวพี่กิ่งพี่มุดดูอะไรสวัสดียามเช้า ดูอะไร
ดูระบบ
ระบบอะไร
ไม่เคยเห็น
จะซ่อมให้เหรอ เอา เดี๋ยวไปดูหมอตาลเอาคุณปู่เข้าบ้านก่อน โอ้ ย น้ำไหมเข้าได้ไหมเนี่ย เปิดดูน้ำไหม มันจะอยู่ได้น้ำไหมเนี่ยพี่ กำแพงเนี่ย โอ้
ทางนู้นพื้นสูงกว่า
ฮะ
นู้นมันสูงกว่า
อืม อยู่ได้นานไหมน้อนี่ ไหลซึม
ไหลน้ำใสๆไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนครับ โอ้มาถึงแล้วคุณปู่ และแล้ว มันก็ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้ามาร์คทูปีศาจนี่ จะได้มาเหยียบ บนพื้นบนหางเทเลอร์คุณปู่ คืนสู่รังเก่าคืนสู่ บ้านบ้านเก่านะครับ เจ้า มาร์คทูปีศาจของเรา ระบบก็ยังดีอยู่ครับ หมอตาลกำลังปั่นลมอยู่ครับ ยอมรับยอมรับเลยนะครับว่าคุณปู่นี่สุดยอดเลยครับ วิ่งระยะทางเอ่อ โอ้โหจาก นับจากบ้านกรวดไปถึงที่เจ้ามาร์คทูอยู่นะครับ สองร้อย สองร้อยเก้าสิบกิโลครับ อ่ะหมอตาลจะเอาเข้าข้างในแล้ว พ้นบ่ล่ะถอยใหม่เด้อถอยไปใหม่ ตีโค้งใหม่ นี่ อันนี้ใส่เกียร์ slow อยู่นะครับ ต้องใส่ slow ต้องตีโค้งหน่อย งั้นเดี๋ยวมันไม่พ้นครับ โอ้สภาพนี่ ก็อย่างว่านะครับรถเขาซื้อไปใช้งานอะ ทีนี้ เจ้าของรถนะครับไม่มีเวลาไปดูครับคือรถนี่ปล่อยให้ลูกน้องขับอย่างเดียวครับ มันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของนี่ พูดได้ว่าไม่ไม่ได้มาดูรถเลยแหละครับ ปล่อยอย่างเดียวครับ สภาพมันก็เลยเป็นประมาณนี้ โอ้ถลายว่ะ พ้นมานอนนี่ พ้นไหมพ้นไหม โอ้ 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 โอ้พ้นไหมพ้น โอ้ถลายถลายถลาย โอ้ เดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าก่อน เดี๋ยวจะให้เอาเข้าไปข้างในนู่นเลยข้างหลังเลย เฉะมากๆเลย เดี๋ยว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  มาเลยมาเลย ซ้ายหน่อย เอาตรงมาตรงมา ซ้ายอีกซ้ายอีก เออ ตรงมาตรงมา ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาก่อน ตรงมา หักนี่เลย หักขวาเลยเอ้ยหักซ้าย หักซ้ายเลย หักไปนี่ เบาเบาเบา เบาเบา หักหมดเลยหักหมดเลย เบาเบาเบา เลยเลยเลย เลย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  โอ้ไหลเลย เลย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  พอถอยหน่อยโยกหน่อย เลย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  พอพอ พื้นที่แคบหน่อยครับ เอาถอยถอยถอย เลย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  เลย พอพอพอ เดี๋ยวเอาเหล็กนี้ออกก่อน เอา หักหมดเลยหักหมดเลย เอาไปเอาไป พอพอพอ ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอย เลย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  โอ้ พอตาดโมตรงนี้แหละ ติดสายไฟ เดี๋ยวค่อยเอาลงครับ อู้ ตรงนี้ลงฮุบเลยนี่ อู้ ทำไมมันลงงี้วะ ล้มอะไรเนี่ย เละตุ้มเป๊ะ ไม่เจอ
สวัสดีครับ ประตูเด้อประตู ตินน่าจะเอา รถลงนะฮะ ประตูประตู กลับมาถึง โอหนึ่งเอ่อประมาณ สองทุ่มนะครับ เดี๋ยวเสียตินก็จะเอาลง นะฮะบรรยากาศครับแต่เช้า ตั้งแต่ตีสี่นะครับฝนตก เละ เละครับผม นี่นี่ถ้าเป็นดินแถวปทุมนะฮะธัญญานะฮะเรียบร้อย ไม่ต้องไปไหนแล้วครับนี่ครับแค่นี้ก็ฟรีแล้วครับ ยังไม่ได้ไปไหนแล้วครับ เรียบร้อยครับ อ๋อบอ บ้าน เดี๋ยว ไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นดิน เลนครับ ไปไป ไป จมจมแล้วจมแล้วจมจมพอ จมจม จม ล้อหน้าจม <laughs> โกยดิ โกยโกยไปโกยไปถอยถอย จมแล้วครับ จมแล้วครับ มามามา มามา โอ้ยมิดล้อ <laughs> หลุมเบ้อเลยเลย
นั่นเนี่ยเอาเด้
ใช่
เข้ามาซ้ายหน่อยต้องเอาแมคโครนั่นออก
ฮะ เอามาเอาลงเมื่อไหร่
มันยุบตรงนี้มันยุบไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
โอ้
ต้องเอาแมคโครออกลงตรงนี้แหละ
ครับลึกครับ จมครับอาจารย์นอตวางกับดักไว้ <laughs> อาจารย์นอตวางกับดักไว้ ไปถอย ถอยถอย วางเด้อวางฟาดเด้อ พอพอพอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลงแล้วนะครับ
ไม่โดนทางนั้นหรอก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึง ปล่อยเบรก ลอยแล้วครับ ยกหน้าแล้วครับ อย่าอย่าบิดเยอะ เดี๋ยวฟาดทางนู้น อย่าบิดเยอะนะเดี๋ยวมันไปฟาดทางนู้น
ว่าเนี่ย
เออ
มากันเลยนะ
ใช่ใช่ เอาลงตรงแล้วย้ายหัวไปทางนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลง ห่างกันนู้นหน่อยเดียวเอง น่าอย่าให้มันบิดไปนู่น <laughs> อย่าให้หัวบิดเออบิดมาทางนี้ เออนั่นแหละนั่นแหละท่านั่นแหละ เบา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 โอ้ครับ คุณปู่จะไปฟาดพายุแล้วครับโอ้ อ่า โอ้ มาเร็วเร็ว เดี๋ยวอันนี้ดัน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดันไป เดี๋ยวเขาเอาอันนี้ดันเปล่า เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ดัน อ่า นะครับ ลงถึงพื้นโทหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ดันนู่นว่ะ โอ้ อะไรที่แบบเละมาก นี่นะอันนี้ก็จอด เรียบร้อยครับนี่ครับ เมื่อคืนนี้ถ้าเช้านี้ถ้าออกไม่ได้นะครับผมต้องขึ้นตรงนี้นะครับรถยกนะฮะต้องขึ้นตรงนี้ เละครับคงไม่ได้กลับบ้านนะถ้าขึ้นตรงเนี้ย นะครับสภาพ พื้น ยอด หลังจากที่ไปอยู่ในป่าในดงมา นานแสนนาน ดูครับกลับมาครับสภาพร่อยหรอ ต้องเอามาฟื้นฟูสภาพใหม่นะครับ แต่อย่างอื่นยังดีหมดเลยนะครับ เอวอะไรแน่น อันนี้ก็ตามสภาพครับการใช้งาน เจ้าของเก่าเขาไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ หรืออาจจะดูแลแต่ ดูแล ไม่ถึงนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเสี่ยตินก็จะมาฟื้นฟูสภาพใหม่ กลับมาหล่อเหมือนเดิมแน่นอนครับ มาร์คทูปีศาจ ครับ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื้น <laughs> ไง
อะไรของมันไม่รู้
นี่ครับ โอ้ ลองครับ ทนทานนานปี เพราะเหล็กหนา <laughs> คอนโทรลหนามากนะ
โอ้ขับดีด้วยนี่ เร็วเลย จวดจวด
แน่นนี่นะ
แน่น เปลี่ยนใหม่ดิ
คอนโทรลอะไรยังแน่นอยู่เลย
มันเปลี่ยนปุ่มมาใหม่เนี่ย
ใช่
ใช้ของอริยะ
แน่นอยู่เลย
บอกว่ามันเปลี่ยนมาใหม่ เสียงโบหวานดีเนาะ
ครับ เสตินแกบอกว่าเสียงโบหวานเนี่ยเมื่อเช้าแกไปชิมดูแล้ว <laughs>
หวานมาก
แกไปชิมดูแล้วครับ เอาไปนิ้วไปไปปลายไปปลายเลียดูแล้ว
เสียงโบหวานมากเลย ยอดเลย
หวาน <laughs>
สุดจัดเลย
นี่ฮะเอามาไม่ต้องล้างเลยนะครับ ฟ้าฝนล้างให้เรียบร้อย อืม วงกระบอกก็ยังแห้งดีครับ มีคราบจระบีเฉย นะ เนี่ยเอาปี๊บมาแล้วครับ ฟางพร้อม ทอยเสียอบปี๊บ
ปิ๊บเลย ลงที่เรียบร้อยครับ โอ้ นี่ครับ น่าจะไว้ใช้งานเลยเลิกกันเนาะ เจ้ามาคทูปีศาจ เดี๋ยวไปซื้อใบแท็กมาใส่เพิ่มครับ ตรงไหนที่หัก ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลย ยิงน็อตออกครับ นู่นมาร์คไฟของเรา จอดตากฝนอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สรุปแล้วคันนี้ไม่ต้องขายเนาะเอาไว้ใช้เนาะ คอมเมนต์มาหน่อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ